ฉายเดียวอยู่หน้าเจ้าของนี่แถวนี้ห่มสมอแล้วเถียงตีเถียงหน้าแล้วครับนี่ นี่บักงักใหญ่เลยบักใหญ่ตึงครึ่งพี่น้องเอ้ยเอ้ยบ่รู้กกหางมันแต้มที่สองแล้วเรามือว่ามื้อนี้สิหมานบ่
วัยรุ่นเห็นแล้วดักบ่วงเจ้าอ่ะโอ้ยเหยียบแต่แม่เขาบอกนมเย็นมาพอก่อนเจ้าน้องกันน่ะ
เท่ๆเลยเด้อ
โอ้
แล
แม่น้คักแท้
ว
เฮ้ยระวังมือเด้อ
สวัสดีครับพี่รุ่นครับอิสานบ้านดงน้อยครับ คืนนี้แรกนี่ก็อยู่ตรงไหนตรงหน้าเฮาเนี่ยครับมื้อนี้ ก็ ห่างหนูไว้ตะเว้น ดักหนูห่างหนูไว้ตะเว้น เลยส่วนพี่ส่วนน้องออกหายามครับหาเทียมหมัน พี่น้องเพิ่นทำว่าอั่นกวดนี่ไว้หยังไว้ทานล้อมบ่วงล้อมบ่วงเวลานั่นเวลามันนั่น เฮาสิใส่ไหมเฮาก็ต้อง เอาหลอมไหมมันสิได้กลมพอดีกับสเปคที่เฮาสิต้องการ ก็ บางคนว่าเพิ่นเอากวดไปหยังนอเพิ่นรุ่นเอากวดไปหยังนอถ้าล้อมบ่วงครับยามเฮาใส่บ่วงไหม ไปยามกันครับคืนนี้แรงนี้ว่าสิหมานบ่หมานเนาะ เที่ย มันบรรยากาศมื้อนี้เย็นเย็น หนาวลมก็สมควรแน่อยู่ ลองมึงครับหาเที่ยหมานเนาะ ฟังเสียงสนุกพี่น้องเอ้ยตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อนี่เด้อ ลุ้นนำกันครับ หาเที่ยเด็กกวนเกี่ยวบ่ ฉายเดียวอยู่หน้าเจ้าของนี่แถวนี้ห่มสมอแล้วเถียงตีเถียงหน้าแล้วครับนี่ ลองมึงว่าสิเตะตัวเต็มบ่ เดี๋ยวหาติดใกล้ๆกันนี่แหละ เอาเทียท่มวะเนาะ เอาเทีย กงจงกงจงอยู่เห็นเลย ห้ามบอกว่าถึงเรียกห้ามมัน ห้ามบอกมันก็ติแล้วจัดตัวติ เงียบมิดสีลีพี่น้อง เดี๋ยวหลังได้ถือยังสิพาเบิ่ง ลักอยู่นี่บ่เห็นแล้วเด้อบัดนี้ มีรุ่นแล้วเด้อบัดนี้ ใส่น้อเห็นแตะมุนปุ๋ยอยู่นี่พี่น้อง นี่ห้อยมุนปุ๋ยอยู่นี่ ไปทางหน้าแท้ๆ ไปใส่น้อนี่น้อ เดี๋ยวขามลวดไปก่อน พี่น้องเห็นแล้ว นี่เรียบร้อยป่ะนี่ นี่บักงักใหญ่เลย นี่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  นี่ เอ้ย ถือเส้นเวียนหรือบุนี่นี่ เรียบร้อยเลยโอ้ บักใหญ่ตึงครึ่งพี่น้องเอ้ย เอ้ยบ่รู้กกหางมัน ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เอาถือว่า หนึ่งเต็มงามๆแล้วครับนี่ ตัวใหญ่ ลวดเบอร์13ยังเอาอยู่ นี่ ในรุ่นเห็ดไม้เบอร์13โอ้ยเบอร์12จบเลยเหรืองานตัวใหญ่ปัน ดู ครึ่งหนึ่งเลย สี่นี่แม่ เบอร์13ทำงานแล้วพี่น้อง ถามกูเที่ยก็เลยเฮ็ดไว้เบิ่งนะสนุก เฮ็ดไว้อัน เฮ็ดไว้เพื่อว่า ตัวใหญ่ๆมันมามันจังสิ เอามันอยู่ไหม โอ้ ป้าโถ งามบักไง ถือคำต้นเลยนี่ พี่น้อง เนาะหนึ่งตัวหนึ่งเต็มงาม วัน ถือว่าเบอร์13ประเดิมแล้วงานนี้ คือแล้ว ปิดไว้ก่อน เพื่อโศกมันต่อไป บ่วงเสียอยู่เด้บัดนี้ ใส่วิหนีไหมหนีไหม หายเงียบเลย ใส่บูตกทางไหนนอกนี่เนาะ กลางจางจางทางไหนอีกเนาะ โอ้ หายทางไหนบูพี่น้องเลย เอาจึงนำหาเบิ่งสิพ่อบ่ บ่เห็นเลยเป็นทางไหนเนาะ ไปพยายามมันก่อน เทียนพ่อนี่ห้อยมัน ขี่ไม่ไหม้ตัวนี่ไหม ไปนี่เนาะ กลางจางจางทางไหนเนาะเนาะ แล้วนี่ก็ปกติอยู่ โอ้ย นี่เดี๋ยวพี่น้อง อยากมีมือขึ้น หางดับปื้อๆอยู่นี่ เห็นล่ะ โอ้ตัวงาม งามงามงาม โอเคอยู่นี่ โอ้ยไปติดวันไปรุ่นบ่เดี๋ยวก็สั่งมา ว่าลืมก็สั่ง ดินแห้งตัวแล้วเนาะหนูใหญ่นี่เนาะ แต้มที่สองแล้ว เรามือว่ามือนี้สิมันบ่ได้อีกโตถือว่าสองโตสองแต้มงามๆ แต้มที่สามสิพอบ่ ยังเงียบอยู่นี่แถวนี้ บ้านเฮาช่วงนี้ก็หนาวเย็น บรรยากาศก็เปลี่ยนออกเปลี่ยนเข้าเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนอยู่พ่อปานนี้แหละครับช่วง เดือนห้ามสิเข้าปีใหม่ นี่ก็ยังอยู่ไปอันไหนถือบ่ได้สิพาพี่พาน้องเบิ่ง นี่ดับไปพี่น้อง ดับปึ๊ดเลยโอ้ย ดับปึ๊ดเลยดับปึ๊ดเลย ดำปืดเลย ดำปืดเลย โอ้ เอาละ แต้มสามมาแล้ว ขันจะจับหางเลยวานบ่พลาดนะตะเกา แต้มสาม นี่สีนี่สีนี่เหรอ นี่เกิดปวดหู แต้มสามหรอพี่น้อง งาม แต้มสามแต้มสาม เอามันแล้วมันแล้วมือนี้ห้อง นี่พี่น้อง โอ้หนูงามตัวนั่น บ่ได้หาแต่ไปไกลตัวอยู่หน้าเจ้าของก็ว่ามันไข่ตัวนี่ไหม มันสิมาดึกก้อนไก่ม่วงยังไงเนาะนี่เนาะ โอ้หากินแต่ น้ำข้างถนนเลยมันบัดอยู่หน้าเจ้าของสิบ่ได้พอได้เลี้ยมอยู่นี่ เอา สามตัวสามแต้มงามๆครับนี่ ตัวไข่แล้ว ดำปืดใหญ่พี่น้องเอ้ย ดำปืดนี่ดำปืดนี่ใช่ไหม โอ้ เอ้ยบักดำปืน ดำปืนใหญ่พี่น้องเอ้ย โทูโทูโทู ปะโทู ของแท้ตัวนี้ เดี๋ยว กระโดดถึงกัน โอ้ยหาสิมันบ่หาแต่ได้ไปไกลตัวนี่เนาะเพิ่นว่า หาสิได้บินมาคือนกเจ้าดีตัวนี้โอ้ยยกฟ้าว่าเด้อล่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวหางซะก่อน เดี๋ยว กระโดดให้เอา โอ้ดินแห้งไว้คนนี้เนาะ ดินแห้งดินแห้ง เอา แต้มที่สี่แล้วพี่น้อง นี่ก็แต้มที่สี่แล้ว ตัวนี้ก็ บ่วงหายตีมันสีน้ำหาใส่พวกวะ โอ้สีงาม สวยๆตัวเอฟเลยพี่น้องเลย โอ้ อยู่ร่วมกันอยู่ร่วมกันอย่าให้กัน อย่าให้กันอย่าให้กัน มาแล้วมาแล้ว เปลี่ยนสีงาม พ่อได้ไปฝากพ่อน้อยช่วยเดิมพี่น้องเอ้ย ถ้าเพิ่นบ่ใครมีหนูมันอึดหนูทั้งเพิ่นก็ยากนำเนาะ พ่อได้ไปฝากพี่ฝากน้อง เอา สี่เต็มแล้ว ขึ้นนี่ก็ถือว่าได้สี่โตใหญ่ๆงามๆครับพี่น้อง คือว่าใครอยู่ถือว่าหมันเติบกี่เฮ็ดนี่แหละ ตัวใหญ่ๆอยู่นี่ก็ ประมาณโลบ่ต่ำกว่าโลครึ่งดอก ก็ถือว่าสมควรอยู่ ได้ตัวใหญ่อยู่ ก็นำหาบ่วงตัวที่หาทีมันพาเสียพาหายกันนำหาก็บ่เห็น จักมันตกใส่บุ หาก็บ่พ้อ เอาจังได๋ก็มื้ออื่นพุ่นล่ะครับ มื้อเช้ายังมาพ้อกัน จังนำหาอีกเบิ่งว่ามันสิพ้อบ่บ่พ้ออีหลีก็สิ ให้สามทหารเสียล่ะให้กาแฟล่ะพานำหา หรือว่าสิขนนมเย็นล่ะสามทหารเสียนำหาเบิ่งว่ามันตกใส่เนาะ เอาไหนก็คืนนี้แลงนี้ครับราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีสุผู้สุคนเด้อครับมื้อเช้าพ้อกันอีกทีนึงครับ
สวัสดีตอนเช้าเด้อจ้ามื้อนี้ สิพา ไปยามหนูนำพญรุ่นจ้ามื้อคืนแม่ตู่บ่ได้มานำแต่มื้อใดเราใส่ใกล้ๆแถวใกล้ๆนี่ก็ สิได้มานำลาวจ้าถ้าไปไกลอีดีแม่ตู่ก็บ่ไป เพิ่นเอิ้นต้นหมาจอกบักหญ้าหมาจอกพะนะ ถ้าเป็นเด็กน้อย พ่อกับแม่ว่าอย่าให้เด้อ หมาจอกสิกัดเด้มาถึงย่านไหลนี่จ้าเพิ่นเอิ้นป้าเอิ้นต้นหมาจอกหมู่บ้านพี่น้องเอิ้นต้นนี้หยังก็บ่ฮู้เด้อจ้านี่ <laughs> นี่ล่ะ ตะเวนกำลังขึ้น ท่านได้ขึ้นครับ ตะเสาอยู่จ้ะ แน่น่ะพ่อรุ่น ใส่ไปทางไหนแน่ ไป คือได้ใส่สุดทหารเต็มยศจ้ะ
โอ้ยหนาว
หนาวเตะแล้วว่าอันใส่อันเสื้อผ้าแบบนี้บักหญ้าหนองจังบ่ปักได้จ้ะมันแข็ง เราก็ได้ใส่
บ่เที่ยวฟังอยู่ที่
ไปรุ่น เห็นแล้วดักบ่วงเจ้าอ่ะ
แม่นบ่ตัวนี้
แม่นบ่มันเนี่ยมันพาดักบ่วงมาเห็นบ่เมื่อคืนเจ้าหาบ่เห็นติ
คนละตัวบ่มีตัว ปาดบักไง
โอ้เหยียบเจ้าแม่เขาบอกน้ำเย็นมาพอก่อนเจ้าน้อบ่เนี่ย
ว่าสิไป
นั่นแหม
มันมาใหม่เด้นี่เขาว่า
เอาเจ้ามันบ่ได้ติดอันขาวๆไว้แหมโฟมไว้แหม
โอ
พ่อข่อย้ว่ามันมาแหม
ยมีตัวเอ้ยลืมบอกกระสั่งมา
เห็นไรล่ะเดี๋ยวข่อยไปก่อนทั้งเขาเดียว
ไงเด้
เดี๋ยว
ดูปาด้
โอ เดี๋ยวกันน่ะ
ของเที่ยนี่เด้อ
โอ
โอ้
้
ไปเอากระสั่งมาเถอะ
โอ้โห โอ้ยระวังโอ้ยเนาะ เดี๋ยวข่อยไปก่อนทั้งกันเด้อ
ไป
หมานแล้วนี่แม่ตู่มานำ กระสั่งพยรุ่นใส่ไป เอ้ย
มาแล
ไง้คักแท้เอ้ยระวังมือเด้อระวังมือ
ว เป็นแต้มที่ห้า
ระวังมือระวังมือ มันขึ้นได้ซี่แล้วติ
แม่นขึ้นที่สี่
เอ้ย
บ่วงเสียหนึ่ง
ตัวใหญ่คักเนาะโอ
ก็ตัว้ใหญ่
ตัวนี้ใหญ่สุดยอดเลย
ขึ้นตัวมันตายก็ซ้ำกันนี่ละ
ติเจ้าคั่วไว้ติ
คั่วไปแล้ว
โอ้
บ่คั่วบ่ได้ดอกงูตายยามขึ้นต้องเฮ็ดไว้เลย
ต้องเฮ็ดไว้เลยมันจังสดแม่นบ่
แม่นมันจังงั้นบ่ปุ๊บเลี้ยวมันจังลงไง
เอาหมานแล้ว ต้นพญรุ่นอยู่ในพุ่นหมานบ่เนาะบัดนี้อยู่ใน
เบิดแล้วบ่วงเบิดแล้ว เช้านี้ก็ได้ แต้มหนึ่งพี่น้องโอ้ยของเรื่องที่คือ แต้มง่ายๆหนึ่งตัวง่ายๆงามๆก็รวมแล้วก็ได้เป็นอยู่5ตัวอยู่เนาะบ่วง50ขั้นก็เท่ากับ10ต่อ1ก็ขอบคุณ FC ขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามอิสานบ้านดงน้อย ก็ถือว่าหมานครับพอได้อยู่ได้กินหาท่มหมานว่าหาบ่หมานก็บ่ว่าเนาะหาอยู่หากินมันก็แล้วมือหมานมือบัวครับพี่น้อง จังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเอ้ยหนาวแล้วก็ดูแลสุขภาพครับเช้านี้มื้อนี้พอยังรุ่นก็มีตัวครับ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า